จากภาคใต้ตอนล่างไปดูบรรยากาศการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในส่วนของภาคใต้ตอนบนกันบ้างค่ะมาดูบรรยากาศของภาคใต้ตอนบนนะคะวันแรกของการลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประชาชนตื่นตัวทยอยลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องค่ะขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้มีการเน้นย้ำบริการอย่างเป็นมิตรและให้ประชาชนนั้นได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงค่ะ เริ่มที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะบรรยากาศเช้าวันแรกของการลงทะเบียนรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐที่สำนักงานคลังจังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลากลางหลังเก่ามีประชาชนเดินทางมาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องจากการสำรวจพบว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ที่มีสิทธิ์อยู่เดิมบางส่วนมาขอรับเอกสารการมอบอำนาจเพื่อนำไปให้บุคคลในครอบครัวที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการขณะที่กลุ่มผู้สูงอายุที่เดินทางไม่สะดวกเจ้าหน้าที่ได้แนะนำให้นำแบบฟอร์มกลับไปบันทึกข้อมูลแล้วให้บุตรหลานลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์โดยช่วงเช้าวันนี้นะคะนายวิชวุทย์จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เดินทางมาติดตามการให้บริการพร้อมกำชับให้อำนวยความสะดวกและบริการประชาชนด้วยมิตรไมตรีช่วยการแก้ไขข้อขัดข้องให้กับประชาชนเพื่อให้สามารถลงทะเบียนได้ครบทุกคนและได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงสำหรับผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐของจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัจจุบันมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนและการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในครั้งนี้ผู้ที่มีสิทธิ์อยู่เดิมและผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับบรรยากาศที่จุดให้บริการธนาคารธกส สาขานครศรีธรรมราชรวมทั้งธนาคารกรุงไทยและธนาคารออมสินมีประชาชนทั้งรายเก่าและรายใหม่นำเอกสารหลักฐานบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารมายืนรอเพื่อที่จะลงทะเบียนกันอย่างคึกคักท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่นะครับด้านประชาชนที่มาลงทะเบียนก็กล่าวว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเป็นโครงการที่ดีครับที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวจึงถือโอกาสนี้ขอขอบคุณรัฐบาลที่เปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งเป็นการช่วยเหลือเยียวยาและลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่กลุ่มผู้มีรายได้น้อยครับ
ค่ะดีใจที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือค่ะ ค่ะอันนี้ครั้งที่สองแล้วค่ะบัตรประชารัฐ ค่ะไปซื้อของใจในครัวเรือนค่ะเป็นน้ำมันกาซ่านอะไรแบบนั้นนะคะ ค่ะค่ะดีใจค่ะ ค่ะขอบขอบคุณรัฐบาลค่ะที่ได้ช่วยเหลือค่ะประชาชน
ขณะที่จังหวัดภูเก็ตครับบรรยากาศที่จุดให้บริการธนาคารกรุงไทยสาขาศาลากลางหลังใหม่มีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องโดยนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้เดินทางมาติดตามการให้บริการพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กำชับให้อำนวยความสะดวกและบริการประชาชนให้สามารถลงทะเบียนได้ครบทุกคนสำหรับจังหวัดภูเก็ตได้ตั้งหน่วยรับลงทะเบียนทั้งหมด สามสิบสาม แห่งครับปัจจุบันมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สองหมื่นหกพันสามสิบเอ็ด คน คาดว่าการเปิดให้บริการลงทะเบียนรอบนี้จะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นอีกหลายพันคนครับทางด้านของนางวันลภาแซ่โลอายุ หกสิบเก้า ปีก็เล่าว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมารอลงทะเบียนตั้งแต่ช่วงเช้าและขอขอบคุณรัฐบาลที่มีโครงการดีๆเช่นนี้สามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้เป็นอย่างดีครับ
ป้าตื่นเต้นตั้งแต่เช้าเลยรีบอย่างแรงเลย <laughs> รีบมาเลยค่ะกลัวจะจะไม่ได้ เจ้าที่บริการดีมากค่ะแนะนำดีมากก็ทำไม่เป็น <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับภาครัฐนะคะที่มองเห็นถึงความจำเป็นของประชาชน ที่เขา คนที่มาณตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าต้องเป็นคนที่ เดือดร้อน มีรายได้น้อยเขาจะได้เอาไปใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ